นมัสเตนะคะเด็กๆ กลับมาพบกับครูแตงอีกเช่นเคยนะคะ ในโยคะสมดุลชีวิต Balance Life ค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ หลังจากที่เราหยุดอยู่ที่บ้าน หยุดเชื้อเพื่อชาตินะคะ ยุคนี้เป็นยุคโควิดนะคะเด็กๆ ฉะนั้นแล้วเนี่ยช่วงนี้เด็กๆก็ยังคงเรียนอยู่ที่บ้านอีกเช่นเคยนะคะ หลังจากที่เราเรียนโยคะกับครูแตงไปแล้วด้วยการสองคลิป คลิปนี้เรามาเจอกับครูแตงอีกในคลิปที่สามนะคะ เด็กๆยังคงจำโยคะในแต่ละท่าที่คุณครูให้เด็กๆทำไปแล้ว เด็กๆได้นำกลับไปฝึกฝนเพิ่มเติมไหมคะ สำหรับการเรียนโยคะในชั่วโมงนี้ เช่นเคยนะคะ ก่อนอื่นเลยทุกครั้งก่อนที่เราจะทำการเรียนโยคะ เราจะต้องจัดท่านั่งในท่าอาสนะโยคะในลักษณะแบบนี้นะคะ เพื่อจะทำการฝึกสมาธิ หลังจากที่เราทำการฝึกสมาธิแล้ว เราก็จะทำการบริหารสมองค่ะ แต่ก่อนที่จะเข้าลำดับถัดไปก่อนอื่น เรามาเตรียมพร้อมร่างกายด้วยการทำสมาธิกันก่อนนะคะ การทำสมาธิเริ่มจากการจีบหลวมในลักษณะแบบนี้ค่ะ จากนั้นหงายฝ่ามือขึ้น วางลงไปที่ขาทั้งสองข้างของเราเบาๆแบบนี้นะคะ ผ่อนคลายบ่าไหล่ ไม่เกร็งลำตัวค่ะ จากนั้นค่อยๆหลับตาลงช้าๆนะคะ หายใจเข้าท้องพองอกยกขึ้น หายใจออกท้องแฟบอกยุบลง หายใจเข้าท้องพองอกยกขึ้น หายใจออกท้องแฟบอกยุบลง ค่อยๆหายใจช้าๆ ในขณะที่เราทำการหายใจให้เด็กๆคิดตามลมหายใจเข้าออกต่อเนื่องนะคะ หลังจากที่เราทำการฝึกสมาธิแล้วเรียบร้อยนะคะ ลำดับถัดไปเดี๋ยวเราจะทำการบริหารสมองในท่าจีบ แอล ค่ะ การจีบ แอล ทำง่ายๆนะคะเด็กๆ โดยมือข้างหนึ่งทำการจีบหลวมๆแบบนี้นะคะ ส่วนมืออีกข้างทำเป็นรูปตัว แอล ค่ะ การทำจีบ แอล จะทำสลับซ้ายขวาจากจีบ เป็น แอล จาก แอล เป็นจีบ วันนี้ ครูแตงจะพาเด็กๆทำสิบรอบช้าๆนะคะ พร้อมแล้วเราไปกันเลยค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ต่อกันเลยนะคะ หก เจ็ด แปด เก้า และ สิบค่ะ การฝึกสมาธิบริหารสมองในท่าจีบ แอล นะคะ เด็กๆสามารถเพิ่มระยะเวลา เพิ่มจำนวนครั้งในการฝึกฝนได้นะคะ หลังจากที่เราทำการฝึกสมาธิบริหารสมองในท่าจีบ แอล ไปแล้ว เดี๋ยวลำดับถัดไปเราจะทำการฝึกลมหายใจในท่าแคทคาวแล้วก็ต่อด้วย downward dog กันเลยนะคะเด็กๆ พร้อมแล้วเราไปเริ่มที่ท่าแมวกันก่อนเลยค่ะ เช่นเคยนะคะ พร้อมแล้วห้าลมหายใจเข้าออกค่ะ หายใจเข้าแอนหลังอกยกขึ้น หายใจออกม้วนก้นลงโก่งหลังคางชิดอก หายใจเข้าแอนหลังอกยกขึ้น หายใจออกม้วนก้นลงโก่งหลังคางชิดอก หายใจเข้าแอนหลังอกยกขึ้น หายใจออกม้วนก้นลง โก่งหลังคางชิดอก อีกสองรอบค่ะหายใจเข้าแอนหลังอกยกขึ้น หายใจออกม้วนก้นลงโก่งหลังคางชิดอก รอบสุดท้ายค่ะหายใจเข้าแอนหลังอกยกขึ้น หายใจออกม้วนก้นลงโก่งหลังคางชิดอก ออกจากท่าค่ะ เราจะไปต่อที่ท่า Downward Dog นะคะ ตั้งส้นเท้าขึ้น จากนั้นค่อยๆยกลำตัวขึ้นช้าๆค่ะ ดันลำตัวกลับหลัง ส้นเท้าวางเสื่อ สายตามองลอดหว่างขาค่ะ ทิ้งศีรษะลง ห้าลมหายใจช้าๆนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ และ ห้าค่ะ คลายท่า งอเข่าลง ช้าๆนะคะ ยกศีรษะขึ้น วางหลังเท้า แนบชิดติดเสื่อ สายตามองตรง หลังตรงค่ะ หลังจากที่เราทำการคลายท่า Downward Dog เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวลำดับถัดไปเราจะไปต่อที่ท่า Tiger ค่ะ Tiger เราจะขึ้นท่าด้วยท่าแมวนะคะ เดี๋ยวเราจะเริ่มจากขาด้านซ้ายก่อน เด็กๆดูครูแตงก่อนก็ได้นะคะ หรือปฏิบัติไปพร้อมๆกันก็ได้ค่ะ หลังเท้าวางเสื่อนะคะ สายตามองตรง หายใจเข้า หายใจออกถอยขาซ้ายไปด้านหลัง หายใจเข้าออกปกตินะคะ ขาหลังยกลอยค่ะ ยกมือขวาขึ้น ห้าลมหายใจนะคะ ค้างท่านี้ไว้ค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ และ ห้าค่ะ คลายท่านะคะ วางมือ วางเข่าลงช้าๆ มาที่ท่าแมวเหมือนเดิมค่ะ จากนั้นเราจะไปที่ขาด้านขวาบ้างนะคะ ทำเช่นเคยค่ะ หายใจเข้า หายใจออกถอยขาขวาไปด้านหลัง หายใจเข้าออกปกติต่อเนื่องนะคะ ขาหลังยกลอยค่ะ จากนั้นยกมือซ้ายขึ้น สายตามองตรงหรือมองตามมือด้านซ้ายก็ได้นะคะ ค้างท่าค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าค่ะ วางมือ วางเข่าลงช้าๆค่ะ ค่อยๆทำนะคะ ลำดับถัดไปเดี๋ยวเราจะไปต่อที่ท่าไทเกอร์แบบที่สองนะคะ ท่านี้ค่อนข้างจะยาก ฉะนั้นเดี๋ยวคุณครูจะพาเด็กๆทำไปช้าๆนะคะ เริ่มจากด้านซ้ายก่อนเลย หายใจเข้า หายใจออกถอยขาซ้ายไปด้านหลัง เมื่อทรงตัวได้แล้ว ขาหลังค่อยๆยกลอยขึ้นค่ะ ยกมือขวาขึ้น จากนั้นเราจะทำการโก่งลำตัว ใช้ศอกและหัวเข่าแตะกันนะคะ พร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปกันเลยค่ะ โก่งแตะ ยืด หนึ่ง โก่งแตะ ยืด สอง โก่งแตะ ยืด สาม โก่งแตะ ยืด สี่ โก่งแตะ ยืด ห้า คลายท่า วางมือ วางขาลงเช่นเคยค่ะ ในระหว่างที่เราทำด้านซ้ายแล้ว เด็กๆสามารถผ่อนคลายในท่าแคทนี้ได้นะคะ เมื่อเราทำด้านซ้ายแล้วต่อไปเราจะทำด้านขวา ในลักษณะแบบเดียวกันค่ะ ถอยขาขวาไปด้านหลัง ทรงตัวได้แล้ว ขาหลังค่อยๆยกลอย ยกมือด้านซ้ายค่ะ พร้อมแล้ว ไปกันเลยค่ะ โก่งแตะ ยืด หนึ่ง โก่งแตะ โก่งเยอะๆนะคะ ยืด สอง โก่งแตะ ยืด สาม โก่งแตะ ยืด สี่ โก่งแตะ ยืด ห้า วางมือ วางขาลงช้าๆค่ะ ศีรษะยกขึ้น หลังตรงค่ะ สายตามองตรงไปข้างหน้า ต่อไปเดี๋ยวเราจะผ่อนคลายกล้ามเนื้อนะคะ โดยการทำท่างูค่ะ ให้เด็กๆทำการนอนคว่ำนะคะ หน้าผากวางเสื่อ มือแนบชิด หนีบลำตัวไว้ค่ะ หน้าผากวางเสื่อนะคะหายใจต่อเนื่องปกติ ขาแนบชิดติดกัน งูตัวเล็กค่ะ ยกศีรษะขึ้น อกลอย แขนยังงออยู่นะคะค้างไว้นับหนึ่ง สอง สาม สี่ และ ห้าค่ะต่อไปงูตัวใหญ่ แขนตึง มองบนเพดานเลยนะคะนับหนึ่ง สอง สาม สี่ และ ห้าค่ะ จากนั้นคลายท่า ค่อยๆงอแขนลงช้าๆพับลำตัวเก็บไปหน้าผากวางเสื่อเช่นเคยค่ะ เราสามารถเพิ่มรอบได้นะคะ จากนั้น ตะแคงลำตัวค่ะ เดี๋ยวเราจะไปต่อกันในท่าแซนด์วิชนะคะ นั่งบนเสื่อค่ะ ขาแนบชิดติดกันนะคะ หลังตรง ลำตัวจะอยู่ในลักษณะเหมือนรูปตัว แอล หนึ่งตัวนะคะ จากนั้นมือทั้งสองข้างวางไปที่ข้างสะโพกแบบนี้ค่ะ ขอตั้งหลังตรงนะคะมองตรงไปข้างหน้า หายใจเข้า หายใจออกค่อยๆยกมือไปลูบถ้วย หายใจเข้า หายใจออกค่อยๆเดินมือไปข้างหน้าช้าๆนะคะ หายใจต่อเนื่องปกติค่ะ หลังยังคงตรงอยู่นะคะไม่โก่งลำตัวค่ะ ไปเรื่อยๆนะคะ เมื่อเราไปจนรู้สึกว่าตึงที่ขาแล้ว ให้เด็กๆเปลี่ยนมือมาจับที่ขาของเรา ถ้าใครไปไม่ได้สามารถจับที่หัวเข่า ใครที่มีความยืดหยุ่นสูงก็อาจจะจับที่ข้อเท้าได้นะคะ เฟลกเท้าค่ะ สายตามองตรง นับหนึ่ง สอง สาม สี่ และ ห้าค่ะอ่ะต่อไปเดี๋ยวเราจะไปต่ออีกกันเลยนะคะ ใครไปได้ไปต่อเลยค่ะ ไปเลยพับศีรษะลง ค้างไว้นับหนึ่ง สอง สาม สี และ ห้าค่ะ ก่อนการคลายท่านะคะ โยงมือเป็นรูปถ้วย จากนั้น ค่อยๆถอยมือเดินกลับมาช้าๆ พร้อมกับยกศีรษะขึ้นช้าๆนะคะ อ่า ค่อยๆเดินกลับมาค่ะ ช้าๆนะคะ ไต่กลับมาเหมือนแมงมุม จากนั้นวางฝ่ามือลงข้างสะโพกเช่นเคยค่ะ หายใจเข้าออกต่อเนื่องนะคะ ต่อไปเดี๋ยวเราจะไปต่อที่ท่าเต่ากันเลยนะคะ เดี๋ยวคุณแตงจะสาธิตให้เด็กๆดูด้านหน้านะคะ เด็กๆจะได้มองเห็นชัดเจน ค่อยๆกางขาออกในระยะเสื่อความกว้างระยะเสื่อ นะคะ จากนั้น ลำตัวตั้งตรงค่ะ มือเราจะย้ายมาวางที่ตรงกลางระหว่างขาสองข้างนะคะ ในลักษณะแบบนี้ หลังตรง หายใจเข้า หายใจออก หายใจเข้าค่อยๆยกเข่าสองข้างขึ้น เหนือพื้นแบบนี้นะคะ จากนั้นหายใจออกค่อยๆสอดมือไปด้านข้าง ก้มลำตัวลง นะคะ หลังยังตรงเหมือนเดิม สายตามองตรง ฝ่ามือสองข้าง อยู่ระหว่างเท้าทั้งสองข้างของเรา แขนยกขึ้น ขากดลง สู้กันแบบนี้นะคะ จากนั้น ยกศีรษะขึ้น มองตรงไปข้างหน้า ห้าลมหายใจค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ และ ห้าค่ะ จากนั้นก่อนการคลายท่านะคะ หายใจเข้า หายใจออกค่อยๆเก็บมือกลับมา หายใจต่อเนื่องนะคะ หายใจเข้า หายใจออกค่อยๆวางขาลงนะคะ ชิดติดเสื่อ ผ่อนคลายกล้ามเนื้อค่ะ จากนั้น เราทำท่าเต่าเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวเราจะไปต่อที่ท่าโบ๊ทกันเลย แต่เดี๋ยวท่าโบ๊ทครูแตงจะให้เด็กๆดูด้านข้างนะคะ เพราะว่าการทำในลักษณะแบบนี้มองด้านข้างจะชัดที่สุดค่ะ เด็กๆยังคงนั่งในท่าเริ่มต้นคล้ายๆกับท่าแซนด์วิชนะคะ นั่งเป็นรูปตัว แอล ขาแนบชิดติดกัน จากนั้นมือวางอยู่ข้างสะโพกแบบนี้นะคะ ฝ่ามือคว่ำลงไปแบบนี้เลยค่ะ กางนิ้วออกก็ได้นะคะเด็กๆ จากนั้นเราจะค่อยๆหายใจต่อเนื่องเข้าออกนะคะ เป็นการพักไปในตัวค่ะ จากนั้นหายใจเข้า หายใจออก หายใจเข้าล้มตัวไปทางด้านหลังประมาณ สี่สิบห้า องศานะคะ จากนั้นขาค่อยๆยกลอย ขนานกับเสื่อแบบนี้นะคะ ยกมือขึ้น ขนานขา แขนจะขนานกับพื้น ค้างไว้ มองตามนิ้วเท้า มองตามนิ้วเท้านะคะ นับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ค่ะ คลายท่านะคะ วางมือ ข้างสะโพก วางขาลง จากนั้นลำตัวตั้งตรงเป็นรูปตัว แอล เหมือนเดิมนะคะ จบไปสำหรับโยคะในแต่ละท่าทั้งท่ายืดเหยียด แล้วก็เพิ่มความแข็งแรงนะคะ หลังจากที่เราทำการใช้กล้ามเนื้อของเราไปพอสมควรแล้ว เดี๋ยวเราจะทำการผ่อนคลายกล้ามเนื้อในท่าศพกันเลยนะคะ เด็กๆนอนหงายค่ะ นอนหงายไปเลย ฝ่ามือหงายขึ้นนะคะ วางข้างลำตัว ผ่อนคลายกล้ามเนื้อ ค่ะหรือปลายเท้า หงายฝ่ามือ ค่อยๆหลับตาค่ะ หลังจากที่เราผ่อนคลายกล้ามเนื้อในท่าศพเรียบร้อยแล้วนะคะ ก่อนออกจากท่าอย่าลืมนะคะ ตะแคงลำตัวไปทางด้านข้าง ด้านใดด้านหนึ่ง จากนั้นค่อยๆยกลำตัวขึ้น กลับมานั่งในท่าที่ผ่อนคลายเหมือนเดิมนะคะ นั่งในท่าใดก็ได้ที่เด็กๆผ่อนคลายหรือกลับมานั่งในท่าอาสนะเช่นเคยนะคะ หลังจากที่เด็กๆทำการเรียนโยคะในคลิปนี้แล้วนะคะ อย่าลืมนะคะ ถ่ายภาพผลงานการปฏิบัติโยคะหนึ่งท่า ส่งมาให้คุณครูตามช่องทางที่โรงเรียนกำหนดเช่นเคยนะคะสำหรับโยคะคลิปนี้ คุณครูขอลาไปก่อนนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะนามัสเตค่ะเด็กๆ